สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็สวัสดีปีใหม่นะครับ ก็เพิ่งจะเริ่มวางนะครับหลังจากหยุดไปตั้งแต่วันที่ 31 ครับ 31 1 2 ครับ หยุด 3 วันนะครับ ก็มาเริ่มกันที่ฮานอยนะครับ 3 ฮานอย ฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ และฮานอย วีไอพี นะครับ 2-3 วันที่ผ่านมาย้อนไปดูสถิตินะครับสำหรับฮานอยพิเศษเบิ้ล3รอบติดนะครับ เบิ้ล3รอบติด 99 77 99 ทำไว้ได้เนาะก็ยังไงลองรับชมรับฟังเบื้องต้นครับสำหรับรอบแรกนะครับ หลังจากหยุดไปนะครับท่านใดชอบแล้วไม่อยากพลาดกดติดตามนะครับ มีโฆษณาดูให้ด้วยนะครับ เมื่อวานออก 8 9 9 7 9 ครับ วันนี้เด่นสุดที่ผมจับได้คือ 4 ครับ วิ่งบนรุ่นล่าง 4 นะวิ่งบนรุ่นล่าง 4 เนาะเบาๆไปก่อนแล้วกันนะครับ เราจะเบิ้ลต่อ ก็ชุดเจาะนะครับมี 3 4 3 4 7 4 9 4 ครับ 3 4 7 4 9 4 แล้วก็อีกอันนึงชอบ 8 ชอบ 8 นะครับ แล้วก็ 48 48 49อ๋อไปได้ขอประทานโทษครับ 4 8 8 4 8 7 8อ่าฮะแล้วก็ 98 ครับ มัด 8 เข้าไปครับ อีกอันก็ชอบ 3 เหมือนกันนะพูดถึงนะ ยังไงก็เบาๆไปก่อนเลยกันเนาะ3ตัวครับ 8 3 4 8 7 4 8 9 4 8 4 8 8 4 4 8 7 8 8 7 7 8 9 8 8 9 9 นะครับสำหรับฮานอยพิเศษ 17:30 น.มาลุ้นผลกันครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีปีใหม่อีกรอบครับ